สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะครับสำหรับผู้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ และได้ทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ และผลออกมาว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับ และก็ได้รับ SMS ยืนยันการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนี้นะครับจะต้องทำอะไรต่อบ้างนะครับผม จะต้องไปยืนยันตัวตนอย่างไรบ้างนะครับ ดูได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อันดับแรกนะครับผมสำหรับคนที่เคยใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 1 เฟสที่ 2 นะครับ โครงการเราชนะ โครงการม33 เรารักกัน ที่ใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมที่เคยยืนยันด้วยการสแกนใบหน้านะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็มีคำตอบออกมาชัดเจนแล้วนะครับผมว่าไม่ต้องไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM นะครับ ซึ่งก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับผมก็ได้ไปสอบถามไว้ที่เพจกรุงไทยแคร์นะครับผมได้ถามไว้ว่าผมใช้แอปเป๋าตังมาทุกโครงการของภาครัฐนะครับยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าในแอปพลิเคชันเป๋าตังและก็ใช้สิทธิ์ในโครงการที่ผ่านมาได้เป็นปกตินะครับถามว่า ต้องไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM อีกไหมนะครับผมทางแอดมินของเพจกรุงไทยแคร์ก็ได้มาตอบนะครับว่าไม่ต้องไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ใหม่นะครับ จากข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับสรุปแล้วนะครับคนที่เคยได้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่1นะครับเฟสที่2แล้วก็โครงการเราชนะโครงการม33เรารักกันนะครับที่เคยใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับสรุปแล้วนะครับไม่ต้องไปยืนยันตัวตนใหม่นะครับผมรอกดเข้าเมนูโครงการคนละครึ่งนะครับแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ทันทีนะครับผมซึ่งสิทธิ์นะครับจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมนะครับไปจนถึงวันที่31ธันวาคม2564นะครับผม สำหรับรูปทางด้านขวานะครับผมเป็นตัวอย่างของเมนูโครงการคนละครึ่งเฟสที่3นะครับผมในวันที่1กรกฎาคมนะครับเวลา6โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับให้กดเข้าไปที่แท็บเมนูโครงการคนละครึ่งนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับท่านก็จะไปอยู่ในหน้าหลักของโครงการคนละครึ่งนะครับสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งจากหน้านี้ได้เลยนะครับ และใครบ้างนะครับที่จะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับผม สำหรับวิธีการยืนยันตัวตนนะครับหลังจากที่สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่3สำเร็จแล้วนะครับผม สำหรับผู้ใช้งาน G Wallet ที่ไม่เคยยืนยันตัวตนผ่านสาขาธนาคารกรุงไทยนะครับหรือที่ตู้ ATM กรุงไทยมาก่อนนะครับผม ให้ทำการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังเปิดใช้งาน G Wallet ให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้มากดที่แท็บเมนูโครงการคนละครึ่งนะครับสีส้มๆนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมท่านจะมาเจอกับข้อความที่เขียนคำว่า กรุณายืนยันตัวตนเพิ่มเติมเพื่อใช้สิทธิ์ในโครงการนะครับ เนื่องจากการยืนยันตัวตนของคุณยังไม่สมบูรณ์ กรุณาทำการยืนยันตัวตนนะครับผมให้กดไปที่ปุ่มสีฟ้านะครับ ที่เขียนคำว่ายืนยันตัวตนนะครับ ต่อมานะครับให้กดปุ่มยินยอมนะครับ แล้วก็กดปุ่มยืนยันนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะยืนยันตัวตนได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือยืนยันตัวตนด้วยแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับ วิธีการที่ 2 ก็คือยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้านะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการยืนยันตัวตนด้วยแอปพลิเคชันกรุงไทย Next กันก่อนเลยนะครับผม กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับ ใส่รหัส PIN 6 หลักของแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับ ระบบจะแจ้งข้อความว่ายืนยันตัวตนผ่านกรุงไทย Next สำเร็จนะครับผม ให้กดไปที่ปุ่มดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ใส่รหัส OTP ทำการตรวจสอบข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่มยืนยันข้อมูลครับ เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็ได้ทำการยืนยันตัวตนด้วยแอปพลิเคชันกรุงไทย Next เรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่ท่านยืนยันตัวตนด้วยแอปพลิเคชันกรุงไทย Next เรียบร้อยแล้วนะครับผม ท่านก็สามารถที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการยืนยันตัวตนโดยการสแกนใบหน้านะครับ ให้กดไปที่ปุ่มสแกนใบหน้านะครับ กดไปที่ปุ่มสแกนใบหน้านะครับ สีฟ้าด้านล่างนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ระบบจะทำการเปิดกล้องหน้านะครับ ให้เรานำใบหน้านะครับ มาอยู่ในกรอบสีเขียวๆนะครับ แล้วก็มีแนะนำเทคนิคนิดนึงนะครับผม ระหว่างที่กำลังทำการสแกนใบหน้าอยู่นั้นนะครับ ให้ทำการกระพริบตาถี่ๆหลายๆ ครั้งนะครับ จะทำให้การสแกนใบหน้าผ่านง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่สแกนใบหน้าผ่านนะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับผม ให้เราทำการตรวจสอบข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ หลังจากที่ทำการตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่มยืนยันข้อมูลครับ เพียงเท่านี้นะครับผมท่านก็ยืนยันตัวตนโดยการสแกนใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับผม แต่สำหรับท่านใดนะครับที่ยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ผ่านนะครับผม แล้วก็กรณีที่ผู้ใช้งานยังไม่เคยยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการของรัฐมาก่อนนะครับผม จะต้องทำการยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM หรือที่สาขาของธนาคารกรุงไทยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ได้แล้วนะครับ ซึ่งสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่3นะครับผมจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับสำหรับช่วงเวลาที่ใช้สิทธิ์ได้นะครับผมก็คือเวลา 6 โมงเช้านะครับไปจนถึง 5 ทุ่มของทุกวันนะครับผมเงินนะครับจะถูกโอนเข้ามาครั้งแรกนะครับ 1,500 บาท ในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับช่วง 3 เดือนหลังนะครับอีก 1,500 บาท รวมเป็น 3,000 บาทนะครับผมสิทธิ์ที่เราจะใช้ได้ในแต่ละวันนะครับสูงสุดนะครับที่ภาครัฐจะช่วยเราจ่ายก็คือ 150 บาทนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยมีข้อแนะนำสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ